ไฟแรงมาก เขาเรียกหลักการเผาเป็น Gasification อุณหภูมิประมาณแปดถึงแปดร้อยถึงพันองศา
ถ้าหนูเอาแขน แขนแบบผ่านไปแขน
ติดยันข้างล่างเลยอ่ะ แบบแก๊สมันออกมาหมดเลย แก๊สจากถ่านไม้ไผ่ ไฟแรงมาก
มันวุบวุบอะเสียงอะ
แก๊สมันออกไง แก๊สมันออกแบบ มันออกไม่ออกไม่ค่อยทันอ่ะ แก๊สมันออกเยอะ มันโดนความร้อนเยอะมาก ไม่ใช้เวลาเผาประมาณสองชั่วโมง เสร็จเลย
ไฟมาก